สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้แม่ทำ เบคฟัดให้พ่อนะคะ วันนี้นี่ค่ะมาดูหน้าตาให้พ่อกับน้อง ขนมปังปิ้งไข่ดาว ไส้กรอกสองชิ้นอ่าอันนี้ของพ่อ แล้วก็จะมีนมนะคะ นี่ของน้องค่ะ ของน้องก็เหมือนกันค่ะ มีไส้กรอก มีปังปิ้งแล้วก็ไส้เออมีฮอตมีไข่ดาวขนมปังไส้กรอก แล้วก็มีนมจ้ะ แล้วเราก็จะมีตรงนี้ เป็นพริกไทยกับซอสนะคะ เพื่อให้ ไม่ถ้าไม่เอามาซอสมะเขือเทศก็ มีนมมีอาหารเช้า เบคฟัดที่บ้านง่าย ร้อนๆเลยไม่ คุณนายเขายังไม่ตื่นเลย อยากให้กินพร้อมพ่อเดี๋ยวจะเรียกซิว่ากินเลยนะ พ่อจะไปทำงานแล้ว ใส่ซอสใส่อะไรด้วยก็ได้พริกไทยก็มีแล้วแต่เลยจ้ะ ซอสไหม ขนมปังเอามือได้จ้ะ จะได้กรอบๆ ขนมปังจะ แม่ไม่ทำไม่กลัวมันไหม้เกินกรอบ เมื่อวานนี้พ่อกินไข่ลวกนะทุกคน น้องพ่อกินไข่ลวก อันนี้เป็นเบคฟัดชุดเบคฟัด หง่อยๆไม่ได้ไปเที่ยวกันไหนกันเลย ช่วงนี้ไปไม่ได้ ให้สถานการณ์มัน คลี่คลายก่อน แล้วค่อยว่ากัน เนาะ เห็นพ่อกินเงี้ยแม่ดีใจมากเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ คนทำมันทำให้แบบด้วยใจรักคนที่อยากอยากให้กิน สรรหาให้กินเพราะว่าบางครั้ง ถ้าพ่อกินงี้แล้วใช่ไหมตอนเช้าพ่อกินอิ่มใช่ไหม ช่วงบ่ายๆเออช่วงเที่ยงพ่อก็หาอะไรกินแบบนิดๆหน่อยได้ใช่ไหมแต่ถ้าตอนเช้าพ่อไม่ได้กินอะไรไปเลย มันก็ถ้าเกิดว่าตอนเที่ยงไม่ได้กินข้าวเนี่ยแย่นะแต่อย่างเงี้ยมันก็ยังโอเคเพิ่มพลังงานแล้วมีทั้งไส้กรอก นี่ขนมปังปิ้ง ไข่ดาวนี่ก็มีพลังงานแล้วเห็นไหม คนเรามันต้องทำงานเราต้องรู้สึกแบบ ไม่ใช่ว่าไม่กินอะไรเลยไม่ได้ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินนมไปก่อน เลือกเลือกทีเดียวเลยจ้ะ น้ำพอเล็กแล้วกันเนาะ ช่วยกันกิน อันนี้นมพ่อแม่ให้แบ่งครึ่งกันเพราะว่ารู้ว่าแม่น้องกับพ่อไม่ค่อยชอบกินแต่ว่าถ้ากินแล้วอ่ะมันจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะนมจืดอ่ะมันจะช่วย อ่าลำไส้เราอ่ะให้ดีขึ้นเนี่ย ก็เลยแบ่ง ไอ้กล่องนึงเนี่ยสองพ่อลูกก็ต้องแบ่งกันเขาไม่เป็นคนไม่กิน อาเทศนี้เลยค่ะ จะได้ล้าง แล้วก็กินก็ต้องตามน้ำเปล่า <laughs> ยกนี่ดิเออเป็นนม เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรเคลือบ ช่วยเคลือบลำไส้เราอะ ให้เราขับถ่ายได้ดี อันนี้คือมีประโยชน์สุดๆเลยนะที่ทำให้กินทุกวันเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะกินพวกขนมปังนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเราก็มีอะไรเสริมเนี้ยอย่างนมอย่างนมจืดเนี้ยมันก็สามารถไปเคลือบลำไส้แล้วก็ให้เราขับถ่ายปกตินะทุกคนนะ โอเคจ้ะ อ่ะค่ะแม่แม่ไปแค่นี้นะคะมาทักทายช่วงเช้านะคะกับเบรคฟาสต์ที่แม่ทำเองอะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะเหลือแต่น้องยังไม่ได้กินเข้าไปเรียกแล้วเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวออกมากินเองค่ะยังนอนอยู่ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ